ส่งกำลังใจให้ครอบครัววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ เพจวอลเลย์บอลเวิลด์ได้แจ้งข่าวเศร้าวาเลฟสกา โอเวรา นักวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โอลิมปิกของบราซิล วัย 43 ปี ได้เสียชีวิตแล้ว ขณะเดียวกันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลเสียใจมาก หลังจากการเสียชีวิตของวาเลสกา และหลังจากการจากไปของวาเลสกา โอลิเวรา ต่างก็มีแฟนลูกยางไทยและต่างชาติเข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เกิดอะไรขึ้นกับไอดอลของฉัน เธอยังอายุน้อย และบางคอมเมนต์ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เธอได้จบชีวิตตัวเอง อย่างไรก็ตามยังไม่คอนเฟิร์มสำหรับสาเหตุการจากไปของวาเลสกา โอลิเวรา หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทีมงานของเราจะรีบนำมาแจ้งข่าวสารกันอีกครั้งค่ะ